สวัสดีครับทุกคนวันนี้ผมจะมารีวิวนะครับเจ้าตัวปัตตาเลี่ยนกันขอบ kemei นะครับผม ตัวนี้นะครับรหัส KM1579 นะครับผม เดี๋ยวนี้เราจะมาแกะกล่องให้ทุกคนได้ดูนะครับผมมาเริ่มกันเลยนะครับ ก่อนอื่นเดี๋ยวเราจะรีวิวของแถมกันนะครับ ว่ารุ่นนี้เขาแถมอะไรมาบ้างนะครับผม ครับเปิดกล่องมาครับจะเห็นก่อนเลยนะครับว่าสายชาร์จเขาจะไม่แถมอะแดปเตอร์มาให้แล้วนะครับสำหรับรุ่นนี้นะครับจะเป็นสาย USB Type C แบบนี้นะครับ ให้ 1 เส้นนะครับ แล้วแปรงปัดนะครับ แปรงปัดเล็กนะครับ ใช้ปัดทำความสะอาดนะครับ แล้วก็น้ำมันนะครับ น้ำมันเขาให้มาไซส์เล็กแบบนี้นะครับ1ขวดนะครับ ฟันรองนะครับ ฟันรองรุ่นนี้เขาให้มาถึง 4 เบอร์เลยนะครับผมจะมีตั้งแต่ 1 มิลจนถึง 4 มิลนะครับ อันนี้เป็นไซส์ 1 มิลนะครับ อันนี้เป็น 2 มิลนะครับ อันนี้ 3 มิล แล้วก็ 4 มิลนะครับ 4 เบอร์แบบนี้เลยนะครับ แล้วก็คู่มือนะครับ สมุดคู่มือแบบนี้นะครับ ให้อีก 1 แผ่นนะครับ เดี๋ยวเรามาดูตัวเครื่องกันนะครับว่า จะสวยแค่ไหนนะครับ รุ่นนี้นะครับนี่นะครับ ตัวทรงเขาจะเรียวๆแบบนี้เลยนะครับ เดี๋ยวเรามาดูวัสดุกันบ้างนะครับผม ด้านบนนะครับ ฝาบนจะเป็นเหล็กนะครับเขาทำสีดำเงามาแบบนี้นะครับ ส่วน body ล่างนะครับ body ล่างจะเป็นสีดำ ดำออกด้านๆนะครับผม ตัวนี้จะเป็นพลาสติกนะครับ พลาสติกนะครับ ส่วนฟันตัวนี้จะเป็นฟันสเตนเลสนะครับ เคลือบสีดำมาทั้งบนทั้งล่างเลยนะครับ ตัวฟันจะบางแบบนี้นะครับ นี่ครับดูรูปทรงนะครับ ส่วนรูชาร์จจะอยู่ด้านล่างนะครับ ตัวนี้จะเป็นรูสาย Type C นะครับ โอเค ตัวนี้น้ำหนักเบานะครับผม จับแล้วกระชับมือดีนะครับ เดี๋ยวจะมาเปิดเครื่องให้ทุกคนได้ฟังกันนะครับ ว่าเสียงมันจะดังแค่ไหนนะครับผม เสียงเบานะครับรุ่นนี้นะครับ ใครที่อยากได้ปัตตาเลี่ยนที่เสียงเบาๆนะครับ แนะนำอีกรุ่นคือรุ่นนี้เลยนะครับผม นะครับ เดี๋ยวเรามาดูสเปคเครื่องตัวนี้บ้างนะครับผม สเปครุ่นนี้นะครับแบตเตอรี่นะครับเขาให้มาอยู่ที่ 800 มิลลิแอมนะครับผมตัวนี้นะครับ ใช้เวลาชาร์จที่ 2 ชั่วโมงนะครับ ใช้งานต่อเนื่องได้ 120 นาทีนะครับผมโอเค นะครับ เดี๋ยวให้ดูรูปทรงชัดๆอีกทีนะครับนี่นะครับ โอเคนะครับ เดี๋ยวรุ่นหน้านะครับจะรีวิวเป็นรุ่นไหนนะครับ ฝากทุกคนกดไลค์กดติดตามไว้ด้วยนะครับ เดี๋ยวจะมารีวิวให้ดูอีกนะครับผม ขอบคุณครับ